สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันฤกษ์ดีมากๆ เป็นวันที่เจี๊ยบอยากจะมา unbox นะคะ Anti-Aging Serum ของเจี๊ยบด้วยกันค่ะ ดูสิ รอมาเป็นปีนะคะสำหรับ Anti-Aging Serum ตัวนี้เพื่ออะไรเหรอคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับผิวที่โดนแดด โดนฝุ่น โดนมลภาวะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะทำร้ายและทำลาย แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะก็ยังไม่เท่ากับอายุของเราที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ มันก็จะมีแบบทั้งฮอร์โมนภายใน ทั้งแบบอะไรต่างๆที่แบบมันทำให้ผิวเราแก่นะคะสำหรับ Anti-Aging Serum ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วยเรื่องผิวที่ไม่แข็งแรง แล้วก็เมื่อผิวไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะมีกระฝ้า มันก็จะมีสิวที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ มันก็จะมีผื่นผดต่างๆนะคะ หรือว่าหน้าที่เป็นหลุมเป็นบ่อต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ที่ต้นเหตุทำให้หน้าของเรามีผิวที่แข็งแรงนะคะเอ่อเมื่อผิวแข็งแรงเนี่ยมันก็จะได้รับการบำรุงถึงภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดสีหรือเมลานินต่างๆ มันก็จะไม่ผุดขึ้นมานะคะ แล้วก็ผิวของเราก็จะแข็งแรงเรียบเนียนไม่ว่าเราจะแต่งหน้ายังไงนะคะ มันก็จะออกมาแบบสวยงาม แล้วยิ่งการแต่งหน้าในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี่ต้องบอกว่าแบบโอ้โหปราบเซียนมากๆ เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จก็ต้องใส่หน้ากาก บำรุงเสร็จก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ กลับบ้านไปนะคะ ก็ต้องฟื้นฟูด้วยเซรั่มของเจี๊ยบนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะมีสารสกัดชั้นเลิศนะคะ สี่ ตัวที่มาจากไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็อีกหลายประเทศนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเจี๊ยบเองเนี่ยมีประสบการณ์ทำแบรนด์ และได้ใช้แบรนด์ต่างๆมาจากทั่วโลกนะคะ เซรั่มของเจี๊ยบขวดนี้ดูสิ ไม่แพ้ชาติไหนในโลกนะ เจี๊ยบก็สามารถ import สารสกัดดีๆเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ฟื้นฟูซ่อมแซมผิวให้แข็งแรงนะคะ สวยด้วยสุขภาพที่ดี สวยจากภายนอกแล้วก็ภายในไปกับ LavishSopidnapa ค่ะ วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ happy นี่